นี้จะพามาเปรียบเทียบงานระหว่างงานเคลือบแก้วเซรามิกกับฟิล์มใสกันรอยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานกันดีกว่า มา ฝั่งซ้ายนะครับเป็นงานเคลือบแก้วเซรามิกนะครับ มีการขัดลบรอยให้ แต่ไม่ได้ปรับลบรอยผิวส้มให้ รอยผิวส้มคือสังเกตที่เส้นหลอดไฟบนตัวรถนะครับ มันจะมีความขรุขระนะครับ ผิวรถโดยรวมมันจะไม่มีความใสนะครับ สังเกตดีๆ ผิวรถไม่มีความใสนะครับ แต่ว่าตัวรถมันจะเงา นี่ครับ สังเกตได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เราปรับลบรอยผิวส้มไปนะครับ อันนี้เคลือบแก้วเซรามิกเหมือนกันนะครับ สังเกตที่เส้นหลอดไฟนะครับ ฝั่งนี้ผิวรถจะมีความใสนะครับ แล้วก็มีความเงาไปในตัวนะครับ เปรียบเทียบกันได้เลย ระหว่างสองงานให้ลูกค้าเลือก นี่ แล้วก็มาถึงงานฟิล์มใสกันรอยของเรานะครับ ฟิล์มใสกันรอยของเราจะมีหลายเกรดมากนะครับ ให้ลูกค้าเลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน สองร้อยสิบห้า ไมครอนนะครับ เรามีหลายเกรดให้ลูกค้าเลือก แต่ว่าเกรดที่นิยมคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน ฟิล์มมีสองเกรดที่นิยมคือ ที พี เอช กับ ที พี ยู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็น ที พี เอช นะครับ เนื้อฟิล์มจะมีความขุ่นกว่าตัว ที พี ยู นิดนึงอ่ะมาเปรียบเทียบกัน อันนี้จะเป็น ที พี ยู นะครับ ความหนาเท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน นี่ ที พี เอช ที พี ยู นะครับ ปรับลบรอยผิวส้มให้เรียบร้อยนะครับ งานมีให้ลูกค้าดูนะครับ ฝั่งขวานะครับ มาดูนี่ เปรียบเทียบเลย สองตัวนะครับ อันนี้ ที พี ยู นะครับ อันนี้ก็ ที พี ยู เหมือนกันครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนนะครับ แต่ว่าไม่มีการปรับลบรอยผิวส้มนะครับ ฝั่งนี้ สังเกตนะครับ งานฟิล์มทุกครั้งนะครับ ที่ออกจากทางร้านนะครับ ผมจะแนะนำให้ปรับลบรอยผิวส้มนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะมีผลเสียต่อสีรถนะครับ ทำปรับผิวส้มแล้วสีรถจะบางหรือเปล่า ต้องบอกงี้นะครับ เวลาปรับลบรอยผิวส้ม เราปรับแค่หน้าแลกเกอร์นะครับ ไม่มีการถึงสีรถแน่นอน ถ้าถึงสีรถสีแหกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีช่างผู้ชำนาญการนะครับ อบรมเป็นพิเศษนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ดื่มมาดูนี่ก่อนสำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ รอยสะเก็ดหินนะครับ อันนี้ผมติดฟิล์มไว้ให้ดูนะครับ รอยสะเก็ดหินแบบนี้นะครับ เป็นแล้วแก้ไขไม่หายนะครับ เห็นไหมพอเราถึงเราจะติดฟิล์มไปก็มันก็จะขึ้นรอยแบบนี้นะครับ ต้องทำสีอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะหายนะครับ รอยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรถใหม่นะครับ ผมแนะนำฟิล์มกันรอยชุดปะทะนะครับ ครึ่งหัว คุ้มค่าที่สุดครับทำครั้งเดียวอยู่ได้ สามถึงห้า ปีนะครับ ไม่ต้องกลัว เรามีบริการหลังการขาย ทั้งก่อนและหลังเราดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าใครอยากมาดูงานที่ร้านมาได้เลยนะครับ ที่ร้านมีงานให้ดูทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเคลือบแก้ว งานฟิล์มใสกันรอยภายนอก ฟิล์มใสกันรอยภายในนะครับ เราจัดเซตจัดงบประมาณให้ลูกค้าได้นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับ Landmark Premium Wash พนัสนิคม สวัสดีครับ